ดูดวงชาวราศีตุล ถ้าจะถูกรางวัลที่1ต้องผ่านข้าไปก่อน ครับข้าในที่นี้คืออะไรครับ ยักษ์ นะครับผมมาร สิ่งต่างๆเขาไม่ให้ท่านรวยง่ายๆนะครับ สิ่งต่างๆท่านจะมีความสุขคนเราจะมีความสุขเนี่ยต้องผ่านเรื่องราว ต่างๆเข้ามาประเดประดัง ถ้าคุณผ่านไปได้คุณถึงจะได้ ผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเจอทุกสิ่งทุกอย่างมาลุมเราแล้วขอเถอะท่านยักษ์เจ้าขา ได้โปรดให้ข้าพเจ้าถูกรางวัลที่1แจ็คพอต72ล้าน ข้าพเจ้าจะสร้างบุญสร้างบารมีเป็นคนดีถวาย ท่านยักษ์ โอ้โหเหนื่อยมาขนาดนี้ขอเถอะแต่ยักษ์ในที่นี้ไม่ได้ยักษ์ที่ปู่ที่ท่านกราบไหว้ครับ จะบอกว่าเป็นยักษ์เป็นมารก็ได้นะเพราะฉะนั้นท่านต้องแยกให้ดีนะครับ ขอบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษาสิ่งไม่ดีให้ออกไป ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งไม่ดีมันเมื่อไหร่มันจะออกไปล่ะ นะผมเมื่อไหร่มันจะออกไป นะผมข้าพเจ้าทำคุณงามความดีมามากรางวัลที่1รอข้าพเจ้าอยู่ นะผมไม่ว่าจะเป็นการขายที่ดินธุรกิจการงานการเงินเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ต้องเจริญในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแจ็คพอต72ล้านแจ็คพอตสหรัฐอเมริกา 4,000 ล้านต้องเป็นของข้าพเจ้า นะผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมันไม่หมู นะผมอยากจะรวยไหม ไม่อยากรวยเลยยังไงนะครับอยากรวยต้องฟันฝ่าอุปสรรคครับผมทุกตำราระบุเอาไว้อย่างนี้ทั้งนั้น เราฟันฝ่าอุปสรรคเองต้องผ่านข้าไปก่อนนะผมผ่านมาร ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปก่อนนะครับเคยได้ยินฟ้าหลังฝนไหมครับ ครับผม เราชีวิตหลังฝนเนี่ยนะฝนหยุดตกเมื่อไหร่เนี่ย นะผมโอ้โห มาเลยครับ เรามาเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดครับผมต้องผ่านเรื่องราวร้ายๆก่อน เช่นเดียวกันถ้าคิดเองคิดจะถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ต้องผ่านข้าไปก่อน ครับผมจะผ่านยังไงอุปสรรคหมู่มารคนดูถูกเหยียดหยามเหยียบย่ำท่านให้ตกต่ำเบี้ยดินปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างก็ผมไม่ทำอะไรให้คุณหรือยังไง นะผมได้โปรดเถอะเมตตาเถอะท่านยักษ์ นะผมท่านยักษ์ท่านยักษ์ท่านมารนะผมสิ่งเหล่านี้เขาไม่เมตตาครับมีอยู่อย่างเดียวครับคือต้องสู้ครับ สู้เต็มกำลังด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาปู่ท้าวเวสผู้คุมนะผมสิ่งต่างๆได้โปรดปัดเป่าสิ่งที่เป็นอาถรรพ์ให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ข่าวตั้งบ้านจัดหนักจัดเต็มรางวัลที่1ต้องเป็นของข้าถูกรางวัลที่1แจ็คพอต72ล้านต้องเป็นของข้าฮ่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 าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ท่านต้องฟันฝ่าไปให้ได้ นี่คือดวงชะตาของชาวราศีตุลครับ ชาวราศีตุลพันฝ่าอุปสรรคหมู่มารปราบศัตรูให้เยี่ยนเตียน ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งต่างๆ สิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีสิ่งจังไร ออกไปหมดไปสิ้น อย่ามายุ่งกับข้าข้าจะรวย มันเป็นอะไรกันนักกันหนา มันอิจฉากันหรือยังไง ครับผมมันอิจฉาไงครับ มันอิจฉา มันกลัวท่านรวย ครับผมมันกลัวท่านได้ดี มันกลัวท่านขับเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่ BMW ครับผมมันกลัวท่านมีบ้านหลังใหญ่มีลิฟต์แก้ว มันกลัวท่านมีภรรยาสวย ครับผมมันกลัวท่านมีภรรยาหล่อครับภรรยาหล่อไม่ได้นะสามีหล่อครับผมให้ท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ครับผมสิ่งเหล่านี้มันกลัวครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องทำยังไงครับ มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จไม่ย่อท้อ นะครับผมนะครับมารมันเข้ามาแทรกนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านอยู่ให้เป็นครับ นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมท้ายคลิปรับฟังราศีตุลต่อกันยาวๆนะครับ
ดวงชะตาชาวราศีตุลประจำเดือนนี้ครับ เดือนนี้สำหรับชาวราศีตุลเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต เหมือนกับใบไม้ที่กำลังเปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วง ชีวิตของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนผ่านที่สวยงามและมีความหมาย พลังงานของจักรวาลในเดือนนี้ จะส่งผลให้คุณรู้สึกมีแรงบันดาลใจมากขึ้น และมีความชัดเจนในการตัดสินใจมากกว่าเดือนที่ผ่านมา ด้านการงานและอาชีพ ด้านการงานของชาวราศีตุลในเดือนนี้ จะเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้น และท้าทายพอๆกัน เหมือนกับนักเต้นรำที่กำลังเรียนรู้ท่าเต้นใหม่ที่ซับซ้อน ในช่วงต้นเดือน คุณอาจจะรู้สึกว่างานที่ได้รับมอบหมายมีความยากมากกว่าที่คาดไว้ก็ได้ แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ สำหรับผู้ที่ทำงานเป็นพนักงาน ช่วงกลางเดือนจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถพิเศษของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอโครงการใหม่ หรือการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนด้วยความคิดสร้างสรรค์ของคุณ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสำนักงาน และมีปัญหาเรื่องการประสานงานระหว่างแผนก คุณอาจจะเป็นคนที่เสนอแนวคิดการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ หรือการจัดกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนในองค์กรมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นก็ได้ สำหรับเหล่าเจ้าของธุรกิจ เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมในการขยายขอบเขตธุรกิจหรือลงทุนในสิ่งใหม่ๆ แต่ควรระวังในการตัดสินใจด้วยอารมณ์ จงใช้เหตุผลและข้อมูลที่เป็นจริงเป็นหลัก เช่น หากคุณเป็นเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ และคิดจะเปิดสาขาใหม่ ควรศึกษาข้อมูลเรื่องทำเลที่ตั้ง กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย และแผนการเงินให้ดีก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจเพราะเห็นว่าคู่แข่งทำแล้วได้ผล ช่วงปลายเดือนจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการงาน อาจจะเป็นการได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชา การได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือแม้แต่การเลื่อนตำแหน่ง หากคุณเคยรู้สึกว่าความพยายามของตัวเองไม่ได้รับการยอมรับ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ผลงานของคุณจะเริ่มเด่นชัดและได้รับการประเมินอย่างเป็นธรรม ด้านการเงินและทรัพย์สิน ด้านการเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้ จะมีทั้งโอกาสและความท้าทาย เหมือนกับนั่งรถไฟเหาะที่มีทั้งทางขึ้นและทางลง ในช่วงต้นเดือน คุณอาจจะต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด เช่น การซ่อมแซมบ้าน การดูแลสุขภาพ หรือการช่วยเหลือคนในครอบครัว แต่อย่ากังวลไป เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการลงทุนระยะยาวในชีวิตของคุณ ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณควรใช้ความระมัดระวังในการใช้จ่ายเงิน โดยเฉพาะการซื้อของที่ราคาแพง หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเห็นโฆษณาการลงทุนที่สัญญาผลตอบแทนสูงมากในระยะเวลาสั้นๆ ควรศึกษาข้อมูลให้ดี และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อน เพราะในช่วงนี้คุณอาจจะตัดสินใจด้วยความหวังมากเกินไป อย่างไรก็ตาม ด้านการเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้นในช่วงปลายเดือน อาจมีเงินเข้าจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เช่น โบนัสจากการทำงาน การได้รับเงินคืนจากการลงทุนเก่า หรือการขายของที่ไม่ใช้แล้วสำหรับคนที่มีหนี้สิน เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการวางแผนการชำระหนี้ให้เป็นระบบ แทนที่จะชำระแบบไม่มีแผน การออมเงินในเดือนนี้ควรมีเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น การออมเพื่อซื้อบ้าน การเตรียมเงินไว้ฉุกเฉิน หรือการออมเพื่อเที่ยวต่างประเทศ การมีเป้าหมายจะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจในการประหยัดและใช้เงินอย่างมีสติมากขึ้น ด้านความรักและชีวิตคู่สำหรับคนโสด ชาวราศีตุลที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในด้านความรัก เหมือนกับได้อ่านหนังสือเล่มใหม่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ ช่วงต้นเดือน คุณอาจจะรู้สึกว่าตนเองพร้อมที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่มากขึ้น ความมั่นใจในตนเองจะเพิ่มขึ้นทำให้คุณมีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจผู้คนรอบข้าง ในช่วงกลางเดือนจะมีโอกาสพบกับคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิด อาจเป็นในที่ทำงาน ในงานสังสรรค์ของเพื่อน ในชั้นเรียนที่คุณเรียนเสริม หรือแม้แต่ในแอปพลิเคชันหาคู่ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบศิลปะ หรือมีความสนใจในสิ่งที่สวยงามเช่นเดียวกับคุณ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ศิลปะ คุณอาจจะพบกับใครสักคนที่กำลังดูภาพเดียวกับคุณ แล้วเริ่มสนทนาเรื่องศิลปะ หรือหากคุณไปซื้อหนังสือ คุณอาจจะพบกับคนที่ชอบอ่านหนังสือประเภทเดียวกัน การสนทนาที่เริ่มจากสิ่งที่มีความสนใจร่วมกัน มักจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีได้ครับ อย่างไรก็ตาม ในช่วงปลายเดือน คุณควรระวังในการตัดสินใจเรื่องความรัก อย่าเพิ่งผูกมัดตนเองกับใครเร็วเกินไป ให้เวลาตนเองและอีกฝ่ายได้รู้จักกันดีขึ้นก่อน ความรักที่ดีต้องใช้เวลาในการสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจ สำหรับคนที่มีคู่รักหรือคู่ครองแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ของคุณจะได้รับการทดสอบและเติบโตไปพร้อมๆกัน เหมือนกับต้นไผ่ที่โค้งงอเมื่อมีลมพัด แต่ไม่หัก ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างสวยงาม ช่วงต้นเดือนอาจมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณและคู่รักเกิดความเข้าใจผิดกัน เช่น เรื่องการใช้เวลา การใช้เงิน หรือการตัดสินใจเรื่องอนาคต แต่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการสื่อสารและทำความเข้าใจกันมากขึ้น อย่ากลัดอยู่ที่จะพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา แต่ใช้น้ำเสียงที่อ่อนโยนและเข้าใจ ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมในการทำกิจกรรมร่วมกันที่ทั้งสองสนุกสนาน เช่น การไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ร่วมกัน หรือการทำกิจกรรมอาสาสมัครเพื่อสังคม การทำสิ่งใหม่ๆ ร่วมกัน จะช่วยเพิ่มความสนุกสนานและความใกล้ชิดในความสัมพันธ์ สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะแต่งงานหรือย้ายไปอยู่ด้วยกัน ช่วงปลายเดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการหารือเรื่องอนาคตร่วมกัน แต่ควรระวังในการตัดสินใจใหญ่ ๆ ให้มั่นใจว่าทั้งสองมีความเข้าใจที่ตรงกันในเรื่องสำคัญสำคัญ เช่น เรื่องการเงิน การมีบุตร หรือการดูแลผู้สูงอายุ สำหรับคู่ครองที่แต่งงานมาแล้ว เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการทบทวนความสัมพันธ์ และหาวิธีทำให้ชีวิตคู่มีความสุขมากขึ้น อาจจะเป็นการวางแผนเที่ยวร่วมกัน การปรับปรุงบ้าน หรือการหากิจกรรมใหม่ ๆ ที่ทำร่วมกันได้ สรุปและคำแนะนำสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีตุลเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก คำแนะนำสำคัญคือ จงเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง แต่อย่าลืมใช้เหตุผลในการตัดสินใจ การรับฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้าง จะช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นครับ จงอย่าหลีกเลี่ยงโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต แม้ว่าจะดูน่ากลัวหรือท้าทาย เพราะนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณเติบโตและเข้าใจตนเองมากขึ้น ในขณะเดียวกัน อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจของตนเองด้วยนะครับ เพราะการมีสุขภาพที่ดีจะช่วยให้คุณมีพลังในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ด้วย สิ่งสำคัญที่สุดคือ จงเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณในเดือนนี้ ล้วนมีเหตุผลและจุดประสงค์ของมันเอง แม้ว่าในขณะนั้นอาจจะไม่เข้าใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเห็นว่าทุกอย่างเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต